ร้อนเว้ยนี่
นี่ทางนี้เดินมานี่เร็ว
ไฟไฟไฟ
มานี่เร็วมา
ไฟดิไฟไฟเอ้แก้มแดงเป็นตื้อตำลึงเอ้ไปหามองป้ามองป้า
มามาเดินมา
ไหนจ้าเอ๋ก่อนจ้าเอ๋ก่อน
ไปเดินมาเร็วแบน
อ่า
โอ้น่าเกลียดมากเลย
ไหนจ้าเอ๋ก่อน เบน เบนครับ
นู่นใครเรียกพี่เขาเรียกนู่นหันไป
รถเบนครับ ตาเอ พันพัน
แตกแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวโดนหน้าเดี๋ยวโดนหน้า
พันแล้วลูก เดี๋ยวแตกแล้วแต่ตัวเลยขอขอเบนลูกลูก ขอ ขอ ขอนะ น้องนะ ปล่อยปล่อย โอ้
ระวังโป่งแตก
แตกนะครับ
โอ้พันพัน
มันพันหนูหมดแล้วนะหนู
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันพันหนู